เกมกลับมาแล้วนะโอ้โหจากที่เราคอยกันนะครับนะรอยคอรอคอยกันเลยโอเคผมจะไปฆ่ากันนะเลย อีกแล้ว ไปเลยไปเลยโอเคผมจะไปฆ่ากันเลย นะเริ่มหมั่นไส้แล้ว คนแรกเลยผมฆ่าไอ้นี่ก่อนคนแรกเลย อ่าหมั่นไส้ หมั่นไส้ มีตำรวจอยู่กลัวอะไร เวกูมาแล้วพี่ องุ่นโลยี่สิบยี่สิบห้อง เดี๋ยวตำรวจไม่มีใครสงสัย เรามีมีดของเราอยู่ครับ ไม่ต้องกลัว ตอนนั้นที่เรามาที่นี่เราก็โอ้โหอันนี้ใส่โม่ง มาอะไรวะเนี่ยมาฆ่าเหมือนกูปะเนี่ยโอ้โหต่อย เฮ้ยไหนมีอะไรกินมั่ง
Yeah, it, it was me who just called. I'm sorry.
Hey, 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 you.
No, no.
Yeah,
What do you mean? I, I'm calling
yeah, yeah, you. That's right.
มึงอะเอาเปล่าเอาอะไรเปล่า
Come here for a moment. Yeah, come on. That's much obliged. Come on.
มันบอกเอาเปล่ามึงอะ
Franklin? Who the fuck is
มันไปแล้วเว้ยมันไปแล้ว
He's there right
ผมต้องตามมันไปครับ
Hey.
อ้าวมีชุดตำรวจอยู่
I, I can, I can just about hear you. I, I don't know. Well, I, I mean, I don't Always nice to see another uniform. See you in the shower later. Now, if I was to say birdie, then you would respond, what?
Uh, you want roast duck?
Wrong answer. <clears throat> Okay, asshole, here we go. Once more for the hearing impaired.
ยิงดิ
Where's the guy they call Birdie?
ยิงเลย ยิงดิ
And what about that bald son of a bitch, huh?
ยิงเลย เชียร์อยู่เชียร์อยู่ยิงเลย
Start talking. Ah, shit. <sighs> Okay, I'm gonna count down from ten. Ten, nine, eight, seven. Ah, shit, the hell with this. I got a table at the Vixen.
มันบอกมันจะนับถอยหลังนับเรียบร้อยโอเคพอมันยิงใช่ไหม ผมก็จะมึงก็จะตายตามไป ลงไปเลย เอ้า เพราะมึงยิงมันน่ะ ใช่ป่ะ ก็คือมึงยิงมันน่ะ ก็คือมึงยิงมันอ่ะกูก็ต้องกูเป็นคนดีไงใช่ป่ะเออก็คือมึงยิงมันกูก็ ฆ่ามึงมากไงเออผิดเหรอ <coughs> ขออภัยครับ เอาผิดเหรอไม่ผิดนะ โอ้คนดีคนดี นี่โดนฆ่าก็แย่อะดิ
Me, you got ex-spook written all over him. Either way, this won't come cheap, you understand?
ประตูนี้ ประตูนี้ออกทางนี้เลย
My boss don't care about that. Hey, uh, you got some nice shit around here. I could use some heavy firepower. I got this, uh, thing coming up.
Yeah, like I give a shit.
Hey, you got the new H X U M Ps, huh? Uh, I've been wanting to try one of those. Nice. Uh, mm, and armor tip bullets. Those could come in handy.
โอเคครับคนต่อไปครับเดี๋ยวผมจะ เก็บ
Hell, I'll just <laughs> take one of everything.
มันยังไงดีแบบเงียบๆ
Ah, expense account, huh?
Fuck yeah. I'll have a guy pick it up later, okay? Nice doing business with you.
ครับรีบไปครับรีบไป รีบออกจากที่นี่ครับมันอเรินนะครับ มันยังไม่เห็นตัวเรานี่ ออกทางเดิมออกทางเดิม ออกทางเดิม ออกทางเดิมออกทางเดิม ไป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  เร็วเร็วครับเร็วครับเหลืออีกคนนึงครับอีกคนนึงก็จัดการจบเลยครับ ไปไปไป ทางเดิมทางเดิม โอเคออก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  โอเคคนสุดท้ายครับ ไอ้คนเมื่อกี้ผม ยิงมันแบบจงจงเลยอ่ะเหลือคนสุดท้าย โอเคมันเคลียร์ครับ เจอศพแล้วครับผมผมต้องรีบไปฆ่าอีกคนนึงนะครับ โอเคอีกคนนึงอยู่ข้างใน อ๋อมันยืนสูบบุหรี่ตรงนี้เหรอ ได้สูบบุหรี่มันก็ตายสิ สูบบุหรี่มันก็ตายสิ เออมายืนสูบบุหรี่ตรงนี้เนี่ย
Whatever you say, Chief. What's going on here? Find out.
ไปครับจบ mission บอกแล้วมายืนสูบบุหรี่ตรงนี้ก็ตายสิเออนะครับ ไวดีเนาะเออ ฆ่าง่ายว่ะ เอ้า รถเบิร์ดครับ ชิบหายเบิร์ดหายไปไหนอะต้องถามครับต้องถาม ไม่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 ให้
Birdie,
มาดิ
where is he?
You owe me a coffee, asshole!
มาดีไหน มีศูนย์สองไม่ไม่ให้ช่วยกาแฟนี่หรอกอ่าเข้าไปอ๋อสองร้อย นี่บอกมาบอดี้อยู่ไหน
He left with this cowboy guy.
มีคนใส่
Real nasty looking piece of work.
หมวกคาวบอยมาเอาตัวมันไป อะไรสักอย่าง
They were going downtown, I think.
ชิบหายครับผม เอ้ามันขับไปเลยเหรอ เอ้า
Too late, forty-seven.
โอ้ยหมายเลขสี่สิบ เจ็ด
I gotta do what I gotta do. Tell me, Mister Wade, what would you rather do?
เอ้า
Find a girl or waste a bullet?
ใครอ่ะ
Clock is ticking.
นี่มัน <laughs> ผมมีเวลานะอะไรสักอย่างครับมันคือใครครับไอ้แว่นนั่นน่ะ แล้วมันก็เป็นปริศนาต่อไปจบ mission กันไปนะครับนะล่อไปสาม part เลยทีเดียว <laughs> นะก็ไม่เป็นไรครับสาม part ก็สาม part กลัวอะไรอ่ะนะ เออ อ่าสาม part ก็สาม part สิ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสาม part ก็ part ละสิบนาที <laughs> นี่ถึงยี่สิบนาทีเลย <laughs> คือก็คือว่ากลัวไงกลัวว่า มันจะนานใช่ป่ะเออก็เลยตัดตัดไปเลยสอง part ที่แล้วก็ตัดเลยคิดว่ากลัวมันนานเอ้าสรุปแม่งสั้นแค่นี้เออช่างมันเถอะ นะโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าในเกมเหม่งจ๋ามหาโหดนะครับ Hitmanabsolution เพลงมาดิ
With the shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me.